พระปณิธานหนึ่งแผ่นฟ้าหาประดุจ
ส่งสร้างสุขส่งเสริมสิ่งสร้างสรรค์
วังโป่งศึกษาศาสตร์คุณค่าพร้อมใจกัน Number One เป็นหนึ่งไม่พึ่งยา
มะขามหวานพันธุ์ดี TO BE ดาวกระจาย สวัสดีค่ะนุ่นค่ะประธานชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวังโป่งศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะเชอรี่ค่ะผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวังโป่งศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะพิมพ์ค่ะประธานชมรม TO BE NUMBER ONE Junior โรงเรียนวังโป่งศึกษาค่ะ สวัสดีค่ะแพมค่ะเลขานุการชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวังโป่งศึกษาค่ะ พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวังโป่งศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
วันนี้นุ่นและทีมงานจะสรุปผลการดำเนินงานใน1ปีของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวังโป่งศึกษาค่ะ
มาดูกันว่ากิจกรรมภายในชมรมของเราและกิจกรรมพัฒนาเครือข่ายของเรามีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ
คณะกรรมการพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเชิญชมได้เลยค่ะ อันดับแรกมาชมการดำเนินงานตามแนวทางโครงการ TO BE NUMBER ONE กันค่ะ
ชมรมของเราก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2546 และได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 17 ปีแล้ว ซึ่งได้กำหนดวิสัยทัศน์ขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีวิสัยทัศน์ว่า
เข้าใจเข้าถึงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยา
ชมรมของเรามีสมาชิกภายในโรงเรียนทั้งหมด 100%เต็มเมื่อรวมกับสมาชิกภายนอกและโรงเรียนในเครือข่ายจะมีสมาชิกสะสมมากกว่า 14,585 คน ชมรมของเรามีแผนปฏิบัติการของชมรมที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์หลักของโครงการ TO BE NUMBER ONE มากกว่า 30 โครงการ
ชมรมของเราทำงานยึดองค์ประกอบ 3 ก 3ยุทธศาสตร์กที่ 1 กกรรมการ กรรมการของเราจะทำงานโดยยึดหลักเด็กนำผู้ใหญ่หนุนเด็กนำผู้ใหญ่หนุนการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีและแผนปฏิบัติการระยะยาวโดยกรรมการของเราแบ่งเป็น2ส่วน 1 กรรมการบริหารชมรม นั่นก็คือพวกเราเองค่ะ พวกเราดำเนินงานมาเป็นรุ่นที่ 17 แล้ว ประธานในแต่ละรุ่นจะได้รับการเลือกตั้งตามกระบวนการประชาธิปไตยที่ถูกต้อง ประธานที่รับเลือกตั้งในปีนี้ก็คือ พี่นุ่นค่ะนางสาวกิตยาแก้วขาวซึ่งมีวาระในการดำรงตำแหน่งทั้งหมด 1 ปี 2 กรรมการที่ปรึกษาชมรม
ที่ปรึกษาชมรมเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้คำปรึกษาและสนับสนุนในด้านต่างๆในระดับจังหวัดจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในระดับอำเภอจะมีท่านนายอำเภอเป็นประธาน นอกจากนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆมาเป็นกรรมการอีกด้วย
กอที่ 2 คือกองทุน กองทุนของเราดำเนินงานอย่างโปร่งใสไม่คอร์รัปชันหาเงินสนับสนุนเข้าชมรมจัดสรรทุนให้กับแกนนำที่ขาดแคลนกองทุนของเราจัดตั้งขึ้นเพื่อให้ชมรมของเราอยู่ได้อย่างยั่งยืนโดยทุนออกแบ่งเป็น4ส่วนคือ
หนึ่งได้มาจากการออกรับบริจาคตามงานตามเทศกาลต่างๆ
2ได้รับทุนสนับสนุนจากหน่วยงานราชการต่างๆ
3ได้มาจากการขายสินค้าของชมรม4ได้มาจากการสมัครสมาชิกของชมรมเพื่อความยั่งยืนคนละ1 บาทเงินทุกบาททุกสตางค์เราจะเก็บไว้ในบัญชีชมรมของเราซึ่งชมรมของเรามีระเบียบการเบิกจ่ายอย่างชัดเจนในพวกเราเองค่ะจากปีที่ผ่านมามีงบประมาณ 350,756 บาท 79 สตางค์และยังคงเหลือ 54,715 บาท 93 สตางค์จ้า
นอกจากเราจะมีกองกรรมการและกองทุนแล้วเรายังเหลือกองที่3นั่นก็คือกองกิจกรรม
กิจกรรมของเราทำงานภายใต้3ยุทธศาสตร์หลักยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมี 11 กิจกรรมกิจกรรมเด่นๆก็จะมี
1กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกเป็นวันรวมพล TO BE NUMBER ONE อำเภอวังโป่งเพื่อรวมตัวกันเดินรณรงค์แจกแผ่นพับทั่วทั้งอำเภอและยังมีการจัดกิจกรรมเทเหล้าเผาบุหรี่หลีกหนียาเสพติดลงนามทำ MOU ร่วมกับหน่วยงานราชการต่างๆโดยมีท่านนายอำเภอเป็นประธานนอกจากนี้ยังมีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติดพร้อมทั้งจัดการประกวดร้องและเต้นแสดงให้สมาชิกและประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรม
2 กิจกรรม To be Day To be สุขทุกสุขโดยเราจะรณรงค์ให้สมาชิก To be ทุกวันทั่วทั้งอำเภอวังโป่งใส่เสื้อ To be ทุกวันศุกร์
ว้าวยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนมี 10 กิจกรรมมีกิจกรรมเด่นๆก็จะมีโครงการใครติดยายกมือขึ้นโครงการใครติดยายกมือขึ้นมีสมาชิกเข้ามายอมรับว่าติดยากับเรา 11 รายและส่งเข้าบำบัดกับคุณหมอในคลินิกบำบัดสามารถเรียนเสพติดและคดีได้จำนวน6คนคิดเป็นรายละ 54.50 ซึ่งได้เข้าร่วมมาเป็นแกนนำชมรมของเราอีกด้วยจ้านอกจากนี้เรายังมีศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวังโป่งศึกษาหรือ Friend Corner เรามีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลและมีมุมต่างๆไว้คอยปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
ใช่แล้วจ้าในมุมปรับทุกข์ของเราก็จะมีห้องให้คำปรึกษาให้บริการสำหรับสมาชิกทุกคนและในมุมสร้างสุขของเราก็จะมีมุมอ่านหนังสือมุมคอมพิวเตอร์มุมดูทีวีมุมผ่อนคลายมุม dance ดีไซน์สลายความเครียดผู้จัดการศูนย์คือดิฉันเองค่ะนางสาวจันทบุญเครือแก้วโดยทุกๆวันจะมีพี่ๆแกนนำคอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้ความสุขกับทุกๆคนดิฉันรับรองเลยนะคะว่าใครที่มาเข้ามาในห้องศูนย์ใจของเราแล้วจะได้รับความสุขกลับไปอย่างแน่นอน
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
นั่นก็คือโครงการเปิดบ้าน TO BE วังโป่งเป็นการเปิดโอกาสให้ชมรม TO BE NUMBER ONE ไทยในนอกจังหวัดเพชรบูรณ์เข้ามาศึกษาดูงานและสมัครเข้าเป็นชมรมเครือข่ายเพื่อให้ชมรมของเราพัฒนาศักยภาพให้กับสมาชิกและแกนนำและได้ความรู้ที่เกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานกิจกรรมร่วมกันปีละ4 ครั้งรวมทั้งยังมีคารวะสร้างโลกโอ้โหคารวะที่ยกพบปะกับน้องเครือข่ายอบรมให้ความรู้พร้อมทั้งมีกิจกรรมฝึกความกล้าให้น้องๆได้ร้องเล่นเต้นแสดงเพื่อพัฒนาศักยภาพให้กับน้องๆและในปีที่ผ่านมามีเครือข่ายที่เข้ามาสมัคร 23 เครือข่ายค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีการบูรณาการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการและงบประมาณเพื่อร่วมสนับสนุนการดำเนินงานของเราในปีที่ผ่านมามีหน่วยงานที่เข้าร่วมทำ MOU กับเรามากกว่า 20 หน่วยงานและร่วมสนับสนุนงบประมาณให้กับทางชมรมของเราเป็นจำนวนเงินถึง 95,000 บาท
ว้าว
การดำเนิน งานของกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการและดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการคิดเป็น 100%เต็ม และมีการสรุปถอดบทเรียนเพื่อนำมาพัฒนากิจกรรมของโครงการในปีต่อๆไป
ผลงานที่ภาคภูมิใจผลงานด้านแกนนำประธานชมรมของเราในแต่รุ่นได้รับรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นพี่โอเว่นในแนวโซประดิษฐ์ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 ในการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE Idol ที่ 8 พี่มิวนางสาวเจพาตั้งใจประธานชมรมที่ 16 ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวด Young Smart อาเซียนจังหวัดเพชรบูรณ์และยังได้ออกเดินทางไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในประเทศอาเซียนอีกด้วย และพี่เชอรี่ผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจได้รับการเลือกตั้งเป็นประธาน GenZ จังหวัดเพชรบูรณ์
ผลงานด้านชมรมชมรมของเราได้รับการยกย่องว่าเป็นชมรมที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นต่อเนื่องจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
ผลงานด้านสถานศึกษาหนึ่งโรงเรียนของเราได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชรระดับประเทศจากท่านนายกรัฐมนตรีสองชมรมของเราได้เป็นตัวแทนของภาคเหนือ เพื่อมาแข่งขันชมรม TO BE NUMBER ONE ในระดับประเทศตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปัจจุบัน และในปี 2561 ชมรมของเราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการประกวดชมรม TO BE NUMBER ONE ประเภทสถานศึกษาดีเด่นระดับประเทศ
สมาชิกและแกนนำที่จบการศึกษาในแต่ละปีที่ผ่านมา สามารถนำผลงานไปยื่น TCAS เข้าสู่มหาวิทยาลัยได้ร้อยละ 98.5 ซึ่งทำเห็นว่าเป็นกิจกรรมดีมีอนาคตในปีที่ผ่านมามีการเชิญชมรมของเราออกไปจัดกิจกรรมและให้ความรู้หมด 35 เครือข่ายและเข้ามาศึกษาดูงานศูนย์เพื่อนใจ 31 เครือข่าย นอกจากนี้มีหน่วยงานถอดบทเรียนความสำเร็จของการดำเนินงานของเราอีก3หน่วยงานเรายังมีการรณรงค์ผ่านสื่อโซเชียลที่เหมาะสำหรับวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็น To be Web To be Face Instagram และกลุ่มไลน์ Official และที่สำคัญยังมี To be Wangpong Channel
To BE WANGPONG Channel เป็นช่องทางในการเผยแพร่กิจกรรมผ่านทางโซเชียลเพื่อเข้าถึงสมาชิกอย่างทั่วถึง และเรายังมีรายการ To Be Talk
To be Talk
โดยเราจะเป็นหาเหล่าไอดอลและพี่ที่มีประสบความสำเร็จในชีวิตมาร่วมพูดคุยในรายการเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้น้องห่างไกลจากยาเสพติด โดยเราจะถ่ายทอดสดกิจกรรมผ่านทางแฟนเพจ To Be WANGPONG Channel ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
ส่วนที่ 2 ชมรมของเรามีความต่อเนื่องและยั่งยืนดังนี้ค่ะ
ชมรมของเรามีการวางแผนการทำงานของชมรมทั้งในระยะสั้นและระยะยาว 5 ปีแล้วเรายังจัดกิจกรรมสม่ำเสมอตลอดทั้งปีและร่วมกิจกรรมกับ TO BE NUMBER ONE ส่วนกลางในทุกกิจกรรมมีการถอดบทเรียนปรับเปลี่ยนกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิกและมีการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพของแกนนำร่วมกับชมรมเครือข่าย นอกจากนี้เรายังได้เข้าร่วมเป็นชมรมเครือข่ายทุกประเภททั้งภายในจังหวัดเพชรบูรณ์และนอกจังหวัดได้เข้าร่วมเป็นชมรมเครือข่ายโรงเรียนระดับท้องได้แก่โรงเรียนหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์โรงเรียนลาซานมันดาพิทักษ์จังหวัดจันทบุรีโรงเรียนระดับเพชรได้แก่โรงเรียนอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพมาปรับใช้ให้กับชมรมของเรา
ซึ่งในแต่ละปีเราได้จัดส่งสมาชิกชมรมของเราเข้าร่วมแคมป์พัฒนาศักยภาพระดับประเทศตั้งแต่แคมป์ที่ 5 ถึงแคมป์ 23 จำนวน 66 คน
เพื่อความต่อเนื่องยังมีทีม To Be Number One Junior
To be Number One Junior
ซึ่งเป็นคณะกรรมการชุดสำรองเพื่อติดตามการดำเนินงานและเรียนรู้จากชุดปฏิบัติงานจริงเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวจากรุ่นสู่รุ่นแบบไม่ขาดตอน โดยมีแกนนำตั้งแต่ชั้นมัธย ศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 เข้ามาอยู่ในคณะกรรมการชุดสำรองอีกด้วย ซึ่งประธานในปีนี้คือนางสาวศศิธรทองคำค่ะดิฉันรับรองเลยนะคะว่าจะไม่ขาดตอนอีกแน่นอนจ้า
ส่วนที่ 3 ด้านการพัฒนาเครือข่ายชมรมของเรา
ชมรมของเราได้จัดทำนวัตกรรมเพื่อพัฒนาเครือข่ายโดยใช้ชื่อว่า TO BE ดาวกระจาย
กระจายกระจายกระจาย
TO BE ดาวกระจายเป็นนวัตกรรมจัดการอบรมเสริมพลังให้กับชมรมเครือข่ายในทุกๆด้านเพื่อให้ชมรมเครือข่ายได้เรียนรู้การดำเนินงานอย่างถูกต้องของโครงการ TO BE NUMBER ONE มีการจัดอบรมสัมมนาลงนามทำ MOU ถ่ายทอดประสบการณ์และออกไปช่วยเหลือจัดกิจกรรมยังชมรมเครือข่ายปีละ4ครั้งโดยใช้หลักสูตร TO BE ดาวกระจายอีกทั้งมีการจัดค่ายพัฒนาศักยภาพ TO BE WANGPONG Camp เพื่อให้สมาชิกเครือข่ายได้เข้าร่วมการอบรมเกี่ยวกับการดำเนินงานอย่างถูกต้องของชมรม TO BE NUMBER ONE และการให้บริการภายในศูนย์เพื่อนใจ
จากการรายงานผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาของสพฐปี 2562 หน้าที่ 21 กล่าวว่า
เครือข่าย TO BE ดาวกระจายของเราได้รับการยกย่องว่าเป็นนวัตกรรมดีเด่นในการสร้างภูมิคุ้มกันปัญหายาเสพติดของกระทรวงศึกษาธิการชมรมของเรามีการจัดเก็บตรวจสอบพัฒนาระบบสมาชิกให้เป็นปัจจุบันและสมัย
นอกจากนี้ยังมีโครงการ To Be To Win
To Be To Win
เป็นกิจกรรมจัดติวเตอร์สอนเทคนิควิธีการประกวด To Be Number One Idol To Be Number One Dancer Style และการดำเนินงานของชมรม To Be Number One เพื่อกระตุ้นให้ชมรมเครือข่ายของเราเข้าร่วมประกวดในทุกๆระดับ และเรายังได้สนับสนุนชมรมเครือข่ายของเราเข้าร่วมประกวดในทุกๆกิจกรรมใน To Be Number One ไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ในระดับจังหวัด 11 โรงเรียน ในระดับภาคเหนือ 4 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนเสรีศึกษา โรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม โรงเรียนวังพิกุลพิทยาคม และโรงเรียนดงขุนวิทยาคม ในระดับประเทศ 1 โรงเรียนได้แก่โรงเรียนอาเฉียงวิทยาคม
จากการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องสิ่งที่ลดลงนั่นก็คือกลุ่มเสี่ยงและสิ่งที่เพิ่มขึ้นของชมรมเรานั่นคือชมรมเครือข่าย
ชมรมเครือข่าย
ชมรมเครือข่ายของเรามีจำนวนเพิ่มขึ้นในทุกๆปี ซึ่งจะเห็นได้ว่าชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวังโป่งศึกษานั้นประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านซึ่งต้องขอขอบคุณท่านนี้เลยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาธรรมนรีท่านทรงเป็นองค์ประธานในโครงการนี้ค่ะยาเสพติดพิษร้ายทำลายทั่ว
เหมือนความชั่วเบ่งบานคิดการใหญ่
เยาวชนคนรุ่นใหม่พร้อมใจกัน Number One เป็นหนึ่งไม่พึ่งยา
สุดท้ายนี้ขอให้ท่านคณะกรรมการและสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE ทั่วทั้งประเทศผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 และปลอดภัยไปพร้อมๆกันค่ะ
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ